โอ้ย ออร่าดูเจิดจ้ากว่าในคลิปอีก อยากไปดูใกล้กว่านี้แต่เดี๋ยวมินจะรู้ตัว
พี่ยินตะ มาทำอะไรลับๆล่อๆเนี่ย ไหนว่างานยุ่งไง
ก็ยุ่งไง คือ พี่ต้องมาเขียนนิยายเกี่ยวไอดอลอ่ะก็เลยมา research นิดหน่อย
เจ นักเขียน เจ๋งว่ะมาเต้นด้วยกันเลยปะล่ะไหนๆก็มาละจะได้เข้าใจชีวิตไอดอลไง
อย่าเลย พี่เขาไม่เคยเต้นหรอก
ดูจากสภาพอะเต้นไม่น่าไหวปะวะ
น้อง พี่ก็ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ แล้วเวลาพี่อยู่บ้านพี่ก็ออกกำลังกายอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเรื่องเต้นแค่นี้ สบายมาก
ใจสู้ดีว่ะลุงเฮ้ยไอเช เปิดเพลงดิ
มา Come on, man. เดี๋ยวดู บาย ต้องใช้จังหวะนี้แหละ ทำให้มินประทับใจในตัวเรา ดู
พี่ยินตะ